สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงจะมาตอบคำถามคอมเมนต์ข้างบนนี้กันค่ะ มีเพื่อนๆใน TikTok ค่ะ ถามหญิงเข้ามาว่าตอนเรียนผู้ช่วยพยาบาลยากไหมคะ เน้นเรียนข้อมูลหรือปฏิบัติคะ ถามว่ายากไหมสำหรับตัวหญิงเองหญิงคิดว่ายากนะ เพราะว่าหญิงไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษแบบ expert หรือว่า excellence English นะคะ ก็คือพอจะมีพื้นฐานศัพท์แพทย์อยู่บ้าง เพราะว่าพื้นฐานเดิมเนี่ยคือเคยเรียนพยาบาลมาจากเมืองไทยมาก่อน แล้วมาลงเรียนคอร์ส Health Service Assistant ที่ออสเตรเลียนะคะ ก็มันก็จะมีศัพท์แพทย์ที่เราเข้าใจนะคะ แต่ศัพท์ทั่วไปอ่ะหลาย ๆ ศัพท์เราจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ ศัพท์ข้อมูลทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีภาษาอังกฤษเป็นพื้นฐานดีอยู่แล้วไม่ยากค่ะ แต่ถ้าพื้นฐานภาษาอังกฤษเราไม่ดีเลยหรือว่ามีน้อยเนี่ย ยากเพราะว่าตัวหญิงเองเนี่ยหญิงยอมรับเลยว่าหญิงเรียนจบช้ากว่าเพื่อนในห้องเรียนนะ คนอื่นเขาเรียนจบตามเวลากันหมดแล้ว แต่หญิงยังต้องมานั่งเขียนนั่งแก้ assessment อยู่เลยค่ะ เพราะว่าการบ้านเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะ writing นะคะ เขียนเป็นปึกๆ เป็นแผ่นๆ หลายๆ หน้ากระดาษเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการเรียนเนี่ยจะมีทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัตินะคะ ในระหว่างคลาสเรียนเนาะก็จะมีทั้งทฤษฎีปฏิบัติ แล้วก็หลังจากเราเรียนในคลาสเสร็จแล้วเนี่ย เราจะมีการออกไปฝึกงานในสนามจริงนะคะ ในศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนะคะ เป็นระยะเวลา 3 อาทิตย์ด้วยกันค่ะ